กินอะไร กินอะไร กินอะไรไปกิน เอ็ม เค
กินอะไรไปกิน เอ็ม เค จำสโลแกนนี้กันได้หรือเปล่าครับ แล้วรู้หรือเปล่าครับว่า MK สุกี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาเริ่มต้นมาจากร้านอาหารแถวแถวสยามนะครับ แล้วก็ MK สุกี้สาขาแรกเนี่ยเกิดขึ้นจากการชักชวนของผู้บริหารของเครือเซ็นทรัลเรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้ไปลุยกันครับ หมวกวัยรุ่นยุคเก้าสิบ by เพลินดี บ่งบอกความจ้าบในตัวคุณ ไอเทมที่วัยรุ่นยุคเก้าสิบ ทุกคนนั้นต้องมี สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ทักเลย อยู่กับตัวยุ่งและช่องเพลินดีกับเรื่องราวของ MK สุกี้ครับแน่นอนครับพูดถึงชื่อแบรนด์นี้เนี่ยก็เป็นร้านอาหารของครอบครัวครับที่อยู่คู่กับวัยรุ่นยุคเก้าสิบ มาอย่างยาวนาน เพื่อนๆล่ะครับพูดถึงชื่อแบรนด์นี้แล้วเนี่ยนึกถึงอะไรกันบ้างก็คอมเมนต์รอกันไว้ได้เลยนะครับจุดเริ่มต้นของ MK สุกี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เริ่มจากสุกี้นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปในปีพศ สองพันห้าร้อยห้า นู่นเลย ตอนนั้นเนี่ย MK เปิดร้านอาหารเป็นอาหารไทยเล็กๆร้านหนึ่งนะครับที่มีขนาดแค่หนึ่งคูหา ซึ่งอยู่บริเวณสยามสแควร์ซอยสามครับโดยเจ้าของร้านเนี่ยก็คือคุณแม่ทองคำเมฆโตครับที่ทำการซื้อกิจการร้านอาหารนี้เนี่ยต่อจากเจ้าของเดิมที่เป็นชาวฮ่องกงที่ชื่อว่ามาคองคิงยีครับซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อ MK อีกด้วยครับโดยเหตุผลที่คุณมาคองเนี่ยตัดสินใจขายกิจการนี้ก็เป็นเพราะว่าคุณมาคองเนี่ยมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่ต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่เมืองบอสตันสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับโดยก่อนที่คุณมาคองนั้นจะขายกิจการให้กับคุณแม่ทองคำนั้นนะครับคุณแม่ทองคำเนี่ยก็ทำงานอยู่ในครัวของร้านอาหารนี้เองครับแต่ด้วยความไว้ใจนี้เองครับคุณมาคองก็เลยตัดสินใจขายกิจการนี้ให้กับคุณแม่ทองคำต่อครับโดยหลังจากที่คุณแม่ทองคำนั้นเข้ามาบริหารร้านต่อภายในร้านนี้ก็ยังไม่มีเมนูซุกี้นะครับแต่จะขายอาหารหลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่เนื้อตุ๋นผัดไทยผัดขี้เมาแล้วก็อีกหลากหลายเลยเท่ากับว่า MK ในยุคแรกเนี่ยเป็นร้านอาหารไทยจีนนั่นเองแหละครับโดยหลังจากนั้นจุดเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก็เกิดขึ้นครับเพราะเมื่อประเทศไทยเข้าสู่ช่วงยุค เจ็ดสิบ ก็เริ่มมีการขยายพื้นที่ในเมืองมากยิ่งขึ้นครับทำให้ศูนย์การค้าแล้วก็ห้างสรรพสินค้าเนี่ยเกิดขึ้นมากมายหลายแห่งทำให้สถานที่อย่างศูนย์การค้าเนี่ยก็กลายเป็นศูนย์กลางในการใช้ชีวิตของผู้คนนะครับและสถานที่นี้เองแหละครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ MK เนี่ยกลายเป็นแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณสำริดจิราธิวัฒน์ผู้บริหารเครือเซ็นทรัลในเวลานั้นเนี่ยได้ชักชวนคุณแม่ทองคำครับให้มาเปิดร้านอาหารไทยภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับภายใต้ชื่อร้านว่า Green MK และหลังจากเปิดร้าน Green MK มาได้ประมาณ สอง ปี หรือว่าในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับทางเครือเซ็นทรัลเนี่ยก็ได้ชักชวนคุณแม่ทองคำอีกครั้งครับให้มาเปิดร้านอาหารอีกร้านภายในเซ็นทรัลลาดพร้าวและครั้งนี้คือการเปลี่ยนจากร้านอาหารทั่วไปให้มาเป็นร้านซุกี้อย่างเต็มรูปแบบแล้วครับโดยการเลือกเมนูอย่างซุกี้เป็นจุดขายครับซึ่งจุดขายนี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ซุกี้เท่านั้นครับแต่เป็นการเลือกประสบการณ์การกินที่ทำให้ผู้คนได้นั่งล้อมโต๊ะกันแล้วใช้เวลาร่วมกันในมื้ออาหารครับซึ่งแนวคิดนี้ก็ตรงกับโครงสร้างครอบครัวไทยในยุคนั้นพอดิบพอดีแหละครับทำให้ทาง MK สุกี้เนี่ยกลายเป็นร้านอาหารที่ไม่ได้ขายแค่อาหารนะครับแต่ขายบรรยากาศแล้วก็ความสัมพันธ์ของทุกคนในครอบครัวนั่นเองถึงขนาดที่ว่าครอบครัวเนี่ยต้องการฉลองอะไรบางอย่าง อย่างเช่นลูกรับปริญญา หรือว่าฉลองอะไรก็แล้วแต่นะครับก็อาจจะต้องนึกถึง MK สุกี้เป็นอันดับต้นๆอีกด้วยละครับก่อนที่จะเพลินกันต่อขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ และจากคอนเซปต์นี้ MK สุกี้ก็เริ่มโด่งดังมากยิ่งขึ้นครับ เพราะหลังจากสาขาแรกนั้นประสบความสำเร็จครับ ทาง MK เนี่ยก็เริ่มขยายสาขาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัด และการขยายสาขานี้เองแหละครับ ก็ทำให้เกิดการสร้างมาตรฐานต่างๆ เพิ่มขึ้นมา เพราะว่าร้าน MK เนี่ยไม่ได้มีดีแค่เรื่องของอาหารครับ แต่สิ่งที่ทำให้ MK เนี่ยแตกต่างจากร้านอื่นๆในยุคนั้นก็คือ การให้ความสำคัญกับมาตรฐานครับตั้งแต่ช่วงเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของวัตถุดิบ รสชาติอาหารที่ต้องเหมือนกันทุกสาขา ความสะอาดของร้านไปจนถึงมารยาทและก็การบริการของพนักงานที่เป็นมาตรฐานเดียวกันนั่นเองทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความมั่นใจนะครับว่า ไม่ว่าจะเข้า MK สาขาไหนก็แล้วแต่ครับก็จะได้รับการบริการและก็ประสบการณ์ที่ไม่แตกต่างกัน และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ MK เนี่ยเติบโตได้อย่างรวดเร็ว และค่อยๆ กลายเป็นร้านสุกี้ประจำครอบครัวคนไทยในหลายช่วงวัยแล้วครับตั้งแต่วัยเด็กวัยทำงานไปจนถึงวัยผู้ใหญ่เรียกได้ว่าทั้งครอบครัวเลยทีเดียวและหลังจากที่ประสบความสำเร็จกับร้านซุกี้แล้วนะครับ ทาง MK เนี่ยก็มีการยกระดับองค์กรครับด้วยการจดทะเบียนบริษัทเป็น MK Restaurant Group นะครับในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับเพื่อดำเนินธุรกิจอย่างร้านขายซุกี้ ก่อนที่ในอีก ห้า ปีต่อมาหรือว่าในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด MK เนี่ยก็มีการขยายสาขาไปยังต่างประเทศเป็นครั้งแรกครับ โดยประเทศที่ทาง MK นั้นเลือกไปขยายสาขานั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นครับ จากนั้นข้ามเวลามาอีก สิบสอง ปี หรือว่าในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย MK Restaurant Group เนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองเป็นเครือร้านอาหารด้วยการนำเข้าแบรนด์อย่าง Yayoi จากประเทศญี่ปุ่น เข้ามาเปิดสาขาในประเทศไทยครับ แล้วก็ตามมาด้วยร้าน Hakata รวมถึง Miyazaki ครับในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งการขยายตัวในลักษณะนี้เนี่ยก็ช่วยให้ MK ครับไม่ต้องพึ่งพารายได้จากซุกี้เพียงอย่างเดียว และยังสามารถเติบโตต่อไปได้ในระยะยาวนั่นเอง และเมื่อเข้าสู่ยุคปัจจุบันครับ MK เนี่ยยังคงปรับตัวให้เข้ากับพฤติกรรมของผู้บริโภคอยู่เสมอเลย เพราะหลังจากที่ตลาดของร้านอาหารเนี่ยเริ่มมีการแข่งขันที่รุนแรงมากยิ่งขึ้นทำให้เกิดร้านซุกี้บุฟเฟ่ราคาประหยัดมากมายหลายแบรนด์แล้วครับ แล้วก็มีแบรนด์หน้าใหม่เนี่ยเข้ามาในตลาดเป็นจำนวนมาก ซึ่งร้านเหล่านี้เองเนี่ยก็ทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคนั้นเปลี่ยนไปแล้วครับ ทาง MK เองเนี่ยก็ต้องเผชิญกับความท้าทาย แล้วก็เลือกที่จะปรับตัวให้เข้ากับยุคกับสมัยนะครับ ทั้งการปรับรูปแบบของ mk buffet แล้วก็การสร้างแบรนด์ใหม่อย่าง Bonus Suki ครับเพื่อตอบโจทย์ลูกค้ารุ่นใหม่ โดยยังคงรักษาภาพลักษณ์ของ MK สุกี้ในฐานะของร้านอาหารของครอบครัว ที่มีมาตรฐานและก็ความน่าเชื่อถืออยู่เสมอนะครับทำให้ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ตอนที่เป็นร้านอาหารเล็กๆในสยามสแควร์จนกลายเป็นร้านสุกี้ที่มีสาขาไปทั่วประเทศ MK สุกี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ร้านอาหารนะครับ แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำของคนไทยหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นมื้ออาหารในวัยเด็ก มื้อรวมญาติในวันสำคัญ หรือว่ามื้อธรรมดาในชีวิตประจำวันก็ตาม เรื่องราวของ MK สุกี้นั้นจึงไม่ใช่เพียงแค่ประวัติของร้านอาหารแล้วครับ แต่คือภาพลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ไลฟ์สไตล์แล้วก็วัฒนธรรมของคนไทยจากอดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเอง